หลังจากที่ราชากฎเหล็กรวมถึงราชาน้ำแข็งทั้งสองคนพวกเขาเองไม่สามารถตกลงกันได้สิ่งที่พวกเขานั้นต้องการอยู่ในสถานที่แห่งนี้มันก็คือสมบัติคริสตัลระดับสูงนะครับคริสตัลระดับสูงที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นดูดซับเข้าไปจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาอีกหนึ่งขั้นเลยก็ว่าได้จึงทำให้ราชากฎเหล็กรวมถึงราชาน้ำแข็งทั้งสองพวกเขาเองก็คิดว่าอยากจะได้สมบัตินี้ไม่สามารถพูดคุยหรือว่าตกลงกันได้ทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าโจมตีและก็ต่อสู้กันไปซึ่งในตอนนี้ราชาน้ำแข็งตัวเขาเองเปิดใช้รูปแบบพลังเพลงดาบเพลงดาบวายุน้ำแข็งหุบเขาน้ำแข็งของเขาในการเข้าโจมตีราชากฎเหล็กไปแต่ทว่าการโจมตีของเขาราชากฎเหล็กสามารถใช้พลังค้อนของเขาค้อนทำลายล้างโจมตีสวนกลับสามารถป้องกันการโจมตีของราชาน้ำแข็งได้แถมการโจมตีอันรุนแรงของค้อนราชากฎเหล็กที่โจมตีไปก่อนหน้านี้มันก็ยังส่งผลกระทบให้ราชาน้ำแข็งถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปในตอนนี้ราชากฎเหล็กตัวเขานั้นก็ได้ปราบการบอกกับทุกคนไปเลยสิครับว่าตัวเขานั้นเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ็ดราชวงศ์ใหญ่แห่งนี้ถ้าเกิดว่าใครคิดที่จะมากล้าที่จะมายุ่งวุ่นวายและก็คิดที่จะแย่งสมบัติกับเขาตัวเขาเองไม่ยอมแน่ๆนะครับก่อนที่ราชากฎเหล็กจะได้พุ่งเข้าไปเพื่อทำการโจมตีราชาน้ำแข็งอีกครั้งแต่ทว่ามันก็ยังมีราชาไร้เทียมทานรวมถึงราชาคนอื่นๆจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขาเองก็ได้มาหยุดราชากฎเหล็กเอาไว้เพราะเนื่องด้วยที่พวกเขานั้นเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะมาฆ่ากันอยู่ในสถานที่นี้มันก็เรียกได้เลยว่าผิดกฎของเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ของพวกเขาในวันนี้พวกเขาทุกคนเองก็คงจะไม่ยอมแน่ๆถึงแม้ว่าราชากฎเหล็กนั้นจะแข็งแกร่งมากๆที่สุดในกลุ่มของพวกเขาก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นร่วมมือกันในการโจมตีหรือว่าต่อสู้ยังไงไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้แน่ๆและการที่ราชากฎเหล็กเลือกคริสตัลวิญญาณระดับสูงนี้ก็ถือว่าตัวเขานั้นได้ไปครอบครองแล้วก็จะเหลือสมบัติอีกสองชิ้นนะครับให้คนอื่นๆได้เลือกไปจึงทำให้ราชากฎเหล็กก็เลยต้องยอมรับในข้อเสนอคำพูดของทุกคนที่พูดกับเขาก่อนหน้านี้นะครับแต่หลังจากที่การต่อสู้ของทั้งสองมันได้จบลงไปแล้วในตอนนี้พระเอกก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่ซึ่งพระเอกก็ได้พูดบอกกับเหล่าท่านโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่เลยสิครับว่าสมบัติทั้งสองชิ้นที่เหลือจะต้องตกเป็นของเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นก็อยากได้สมบัติทั้งหมดนั่นแหละครับผมในตอนนี้ก็เลยแบบแอคไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะจัดการเล่นงานกับคนพวกนี้ไปในภายหลังนะครับในตอนนี้พระเอกก็เลยได้แสดงตัวออกมาเพื่อมาขอรับสมบัติทั้งสองนี้ไปนะครับจึงทำให้คนอื่นๆหรือว่าท่านโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขาเองที่ได้ยินคำพูดของพระเอกแล้วก็ต่างพากันตกใจและก็ทึ่งมากๆนะครับเนื่องด้วยในความสามารถของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับนักปราชญ์ขั้นสูงสุดเท่านั้นนะครับยังไม่เลื่อนไปอยู่ในระดับกษัตริย์เลยในตอนนี้กล้าที่จะมาท้าทายคนที่มีความสามารถอยู่ในระดับกษัตริย์อย่างเช่นพวกเขานะครับพวกเขาเองก็ต่างพากันงงเลยนะครับว่าพระเอกนั้นมันคิดจะทำอะไรยังไงกันแน่แต่ก็ยังมีความคิดในใจเลยสิครับว่าท่านอุโสฝ่ามือโลหิตผู้นี้ จะต้องเป็นคนที่คอยควบคุมพระเอกให้มาเอาสมบัติทั้งสองชิ้นนี้ไปแน่นอนและตัวเขานั้นก็จะไปเอากับพระเอกในภายหลังนะครับพวกเขาเองก็จะมีความคิดเช่นนี้จึงทำให้พวกเขาก็ได้พูดด่ากับท่านโซฟาเมอโรหิตเลยสิครับว่าคิดจะฮุบสมบัติทั้งสองชิ้นไปเพียงแค่คนเดียวใช่ไหมแต่ทว่าท่านโซฟาเมอโลหิตก็ได้บอกกับพวกเขาไปว่าคำพูดการกระทำของพระเอกก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาและตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่จะคอยควบคุมพระเอกอีกด้วยแต่ก็ยังเตือนกับเหล่าท่านโซพวกนี้ไปว่าในความแข็งแกร่งของพระเอกถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับนักปราชญ์ขั้นสูงสุดเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าได้เข้าต่อสู้กันไปแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าพวกเจ้าหน้าไม่สามารถสู้นายน้อยผู้นี้ได้แน่นอนท่านโซฟามือโลหิตก็เลยพยายามที่เตือนให้พวกนั้นยอมมอบสมบัติทั้งสองชิ้นนี้ให้กับพระเอกไปแต่ทว่าพวกเขาเองก็ไม่ยอมโดยเฉพาะราชาน้ำแข็งนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ตัวเขานั้นจะได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับราชากฎเหล็กไปแล้วแต่ในเมื่อที่ในความสามารถของพระเอกมันก็น้อยกว่าเขามากๆนะครับในวันนี้ตัวเขาเองจะเข้าจัดการกับเอกและก็พยายามที่จะไล่ให้พระเอกนั้นหนีออกไปจากที่นี่ซะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมบัติของพวกเขาในครั้งนี้แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมถ้าเกิดว่ากล้าที่จะมาท้าประลองกับเขาตัวเขาเองก็จะจัดให้ตามคำขอนะครับพระเอกไม่รอช้าเปิดใช้รูปแบบพลังของเขาก็จะเป็นน้ำเต้าวิญญาณนะครับปลดปล่อยพลังแมลงไฟของเขาในการพุ่งเข้าโจมตีราชาน้ำแข็งผู้นี้ไปถึงแม้ว่าราชาน้ำแข็งตัวเขาเองจะใช้รูปแบบพลังของเขาก็จะเป็นพลังวายุน้ำแข็งและก็พลังการป้องกันของเขาเพื่อป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้แต่ทว่าในตอนนี้นะครับมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดถึงแม้ตัวเขาเองจะคิดว่าในการโจมตีของเขาสามารถฆ่าเหล่าแมลงของพระเอกได้แต่สุดท้ายเหล่าแมลงของพระเอกก็ยังสามารถฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้งได้เช่นกันนะครับจึงทำให้ตัวพวกเขาเองไม่ว่าจะเป็นท่านโซฟาเมอโรหิตรวมถึงเราราชาจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ทุกคนพวกเขาเองก็ต่างมากันทึ่งและก็ตกใจมากๆนะครับในความสามารถของพระเอกที่มีเพียงแค่ระดับนักปราชญ์ขั้นสูงสุดเท่านั้นยังไม่ถึงระดับกษัตริย์เลยแม้แต่น้อยทำไมความแข็งแกร่งถึงได้แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แถมก็ยังมีสัตว์แมลงปริศนาตนนี้อีกด้วยนะครับจนท้ายที่สุดแล้วในตอนนี้การโจมตีแมลงของพระเอกก็ได้พุ่งเข้าโจมตีราชาน้ำแข็งเข้าไปอีกครั้งนะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าตอนหน้าจะเป็นอะไรยังไงรู้แค่ว่าในตอนนี้มันก็จบกันไปก่อนนะครับอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะสั้นจริงๆนะครับมาอาทิตย์ละสองตอนแต่ว่าตอนละห้านาทีเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าถ้าเกิดว่าตอนล่าสุดมาเดี๋ยวผมก็จะรีบแปลให้ทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย